เสือตัวที่ 23 เสือตัวที่ 23 เดี๋ยวดูหลังเกมกันนะครับ เสือมาแล้วตัวที่ 23 นะครับ
ทีมงานเพชรสำนึกครับ
ทีมงาน
งานไปไหนหมดทีมงานเพชรสำนึกครับ
อาจารย์ขอสัมภาษณ์2 นาที
มันโดนอะไร
น่าจะโดนศอกก่อนนะครับ
อ๋อโดนศอกแล้วเข่าตาม
ครับผม
เป็กยินดีด้วยครับกับแชมป์ปูนเสือตัวที่ 23 เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ทีมงานเพชรสำนึกพวกผมเหนื่อยกันมาเกือบปีหนึ่งครับ วันนี้ทีมงานเพชรสำนึกหายเหนื่อยแล้วครับ ก็ขอบคุณพ่อนึกครับที่ช่วยผลักดันผมให้จนมาถึงทุกวันนี้ครับ ถ้าไม่มีพ่อนึกคงไม่มีผมในวันนี้ครับ
โอ้แม่หายเลย
ปตท.วีครับ
ครับ จังหวะน็อกมันยังไงจังหวะน็อก
น่าจะโดนศอกก่อนแล้วครับ
ศอกซ้ายก่อนเลยใช่ไหมจังหวะศอกซ้ายปุ๊บเราไปห่มเขาไว้
ครับ
ตอนนั้นเขาเลยยังไม่ทรุด
ครับ
จังหวะทรุดลงไปตอนนั้นเราคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
ก็ผมคิดว่าน่าจะ 50-50 ครับ เพราะว่ามันโดนยังไม่แรงครับแล้วขวางหน้าลงไปกำลังจะตีครับเขาทรุดพอดีครับ
แต่ภาวนาอย่าให้ลุกใช่ไหม
ลุกก็สู้ได้ครับ
ไม่อยากให้ลุกใช่ไหม
ลุกก็สู้ได้เหมือนเดิม
คือตามแผนนี่มันยังไงเพราะมันคู่ขี้กันมาตั้งแต่ยกแรกๆเลยนะ
ครับก็พ่อนึกบอกว่าไปเรื่อยๆกันครับก็เดินเก็บอาวุธไปเรื่อยๆครับค่อยเดินยก 3 ยก 4 ครับยก 5 ครับ
มีกังวลยกไหนไหมเพราะว่าคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะมันมีรู้สึกว่าเราโดนศอกเขา
ใช่ครับ
ยกไหน
น่าจะยก 2
ยก 2ตอนนั้นเนี่ยพอโดนศอกเข้าไปตอนนั้นเนี่ยมันยังไงรู้สึกไงตอนนั้นอ่ะ
ก็รู้สึกว่าเราต้องทนให้ได้ครับถ้าทนได้เราก็ชนะเลยครับเพราะเขามีลูกเดียวครับ
อ๋อมีลูกศอกลูกเดียว
ครับผม
แต่ว่าเราคิดว่าเรากินทุกลูกลูกอื่นคิดไหมว่าวันนี้เกมการชกมันจะออกมาเป็นแบบนี้คือเราชนะน็อกได้คิดว่าจะชนะน็อกไหมหรือยังไง
ก็คิดลึกๆอยู่ครับว่าจะชนะน็อกครับเพราะไฟนี้ก็ซ้อมดีที่สุดในชีวิตที่เคยซ้อมมาแล้วครับ
ครับผมเป็กพี่ถามนิดนึงมีบนบานศาลกล่าวไว้สักกี่ที่เนี่ยเอา
บนไว้ที่เดียว
อ๋อที่เดียวที่ไหนครับที่ไหน
ที่บ้านครับ
ที่บ้านบนอะไรบ้าง
ก็บนกองยาวชุดใหญ่เลยครับ ก็เหลือที่ค่ายก็เล็กๆน้อยๆครับ
เป๊กอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็อายุ 20 ปีนี้ครับ
20 ปีนี้
ครับผม
แชมป์ปูนเสือตัวนี้ เราหวังลึกๆยังไงบ้างตอนก่อนที่จะมาสมัครเนี่ยเรามีความหวังลึกๆยังไง
ก็ หวังว่าคาดหวังว่า ถ้าทำสำเร็จ จะ สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ให้อยู่สบายเลยครับ
โอ้อันนี้คือเราตั้งความหวังไว้สร้างที่ไหนครับสร้างบ้านที่ไหน
ที่ ยโสครับ
ยโสธร
ครับผม
อ๋อตอนนี้มีบ้านหรือยังคุณพ่อคุณแม่
ก็มีแล้วครับแต่หลังเล็กครับ
หลังเล็กคือเราจะสร้างหลังใหญ่กว่านี้
ครับผม
เงินทั้ง ได้รางวัลเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะรวม
เท่าไหร่ครับ รางวัลชนะเลิศเท่าไหร่ครับอาจารย์
600,000ครับ
600,000 บาท เงินก้อนนี้เราจะนำไปสร้าง
รวมล้าน
โอ้โหเป๊ก เงินล้านนี่คือเราจะไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่
ครับผม
ครับอาชีพจากใครบ้างครับเนี่ย
ไอ้โจ้หมาเฮงแสน
เท่าไหร่ครับ
โอ้เป๊กขอสักเส้นเนี่ย
เอาเป็นสุดท้ายนี้เราจะบอกกล่าวขอบคุณ แฟนคลับขอบคุณ FC ขอบคุณใครทุก
ก็ขอบคุณแฟนคลับ แรงเชียร์แรงใจจาก ทางบ้านครับที่ใครไม่ได้มาก็ ขอโทษด้วยครับเพราะว่ารถเต็มครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ไฟต่อไปผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังครับขอแค่เชื่อใจผมก็พอครับ
เป็นแชมป์มานานนะ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะ
อายุ19 20ครับ
โอเคอายุดีด้วยนะ
เป็นแชมป์มานานนะ
ครับขอบคุณครับ ทีมงานกองเชียร์ทีมงานกองเชียร์ ทีมงานกองเชียร์เพชรสมนึกเข้ามา
ให้บ้านไหนเลยนะแม่นะ
ขอถ่ายรูปนะ เพชรสมนึกเข้ามาเพชรสมนึก
ประมาณนี้ครับแฟนๆครับเป็นบรรยากาศหลังเกมครับคู่ชิงมวยรอบปูนเสือครับตัวที่ 23 ครับก็เป็นไปตามคาดครับเจ้าเป็กปตท.ทองทวีครับ คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือไปครองได้สำเร็จครับโดยการเอาชนะน็อกเจ้ายอดนาทีพดุงไทยมวยไทยยิมครับ น้องเขาบอกว่าเป็นจังหวะที่โดนศอกครับ จังหวะที่ ร่วงไปครับในช่วงยกสี่ เงินรางวัลนี้รู้สึกจะ600,000นะครับสำหรับแชมป์ปูนเสือครับ บรรยากาศคึกคักเหลือเกินครับ
หมดทั้งรถยังเนี่ย
ก็เป็นบทสรุปหลังเกมของคู่ชิงมวยรอบปูนเสือครับตัวที่ 23 ครับ ผลต้วนผลให้ครับสำหรับมวยรอบปูนเสือในครั้งนี้เนี่ยนะครับแชมป์ที่ได้ไปก็เป็นทางด้านของเจ้าเป็ก ปตท.ทองทวีครับ จากยโสธรครับ เอาชนะน็อกยก 4 ครับเจ้ายอดนาทีประดุงไทยมวยไทยยิมไปครับ ส่วนอันดับ 3 ครับอันดับ 2 เป็นของยอดนาทีอันดับ 3 นี่เป็นทางด้านของเจ้า โชติพิชิต โชติบางแสนครับ เอาชนะคะแนนเจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีไปครับเรียกว่าพลิกล็อกพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ครับ นะฮะก็เป็นบรรยากาศครับ ส่วนผลคู่อื่นของมวยไทย 74 ครับ มีเจ้าสิทธิชัยสอเดชพันธ์ครับที่แพ้คะแนนให้กับเจ้าศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ แล้วก็มีเพชรน้ำงามพีเคเขาใหญ่ครับแพ้น็อกให้กับเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทราครับ เป็นภาพรวมๆบทสรุปของศึกมวยไทย 74 ครับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับแฟนๆครับประมาณนี้ครับมาเกาะติดบรรยากาศหลังเกมครับไปฝากแฟนๆครับทางช่องดูมวยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแฟนมวยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฮะ